สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ห้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ โดยคุณครูคณิษฐามะลีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของสถิติศาสตร์นะคะ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายก็คือ บอกความหมายและประโยชน์ของสถิติศาสตร์ พร้อมทั้งสามารถอธิบายได้ว่าการนำเสนอข้อมูลที่พบเห็นในชีวิตประจำวัน มีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด ก่อให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนเรื่องนี้กันเลยค่ะ ความหมายของสถิติศาสตร์ สถิติศาสตร์หมายถึง วิชาที่ว่าด้วยการเก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล และสรุปผลจากข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำมาตอบคำถาม อธิบายปรากฏการณ์ หรือประเด็นที่สนใจ สำหรับประโยชน์ของสถิติศาสตร์ในด้านต่างๆ อย่างเช่น ด้านการศึกษา รัฐบาลสามารถนำข้อมูลเกี่ยวกับประชากรก่อนวัยเรียน และวัยเรียน บุคลากรทางการศึกษา ปริมาณการผลิตและพัฒนาครูในแต่ละสาขาวิชา จำนวนสถานศึกษา และค่าใช้จ่ายในแต่ละระดับการศึกษา มาวิเคราะห์ เพื่อกำหนดนโยบาย และวางแผนพัฒนาการศึกษา และการกระจายโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในด้านการเกษตร รัฐบาลสามารถนำข้อมูลเกี่ยวกับครัวเรือนที่ทำการเกษตร พื้นที่การเพาะปลูก ผลิตผลทางการเกษตร ราคาสินค้าเกษตรกรรม เครื่องมือเครื่องใช้ทางการเกษตร แหล่งน้ำและการชลประทาน และความต้องการสินค้าทางการเกษตรของผู้บริโภค มาวิเคราะห์เพื่อให้คำแนะนำในการวางแผนการเพาะปลูกกับเกษตรกรในฤดูกาลถัดไปได้ ในด้านการผลิต การวางแผนผลิตสินค้าออกจำหน่าย ควรเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ว่าสินค้านั้นเป็นที่ต้องการของตลาดหรือไม่ ผู้ผลิตมีกำลังการผลิตเท่าใด ควรจำหน่ายสินค้าที่ใด และทำอย่างไรผลผลิตจะมีอย่างต่อเนื่อง และได้สินค้าที่มีคุณภาพ ในด้านการควบคุมคุณภาพสินค้า สามารถเลือกตัวอย่าง โดยการสุ่มตัวอย่างสินค้าจำนวนหนึ่ง จากจำนวนสินค้าทั้งหมดที่ผลิตในแต่ละรุ่น โดยสามารถกำหนดขนาดตัวอย่างที่จะเลือก และสามารถใช้วิธีการวิเคราะห์ ซึ่งสร้างเกณฑ์การพิจารณาว่า หากมีสินค้าที่ชำรุด ในสินค้าตัวอย่างทั้งหมดที่เลือกมาจำนวนไม่เกินเท่าใดแล้ว จะถือว่าสินค้ารุ่นนั้นได้มาตรฐานตามที่กำหนด ในด้านผู้บริโภค การตัดสินใจเลือกซื้อสินค้า สามารถนำสถิติศาสตร์มาใช้ โดยเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าที่ต้องการ แล้วนำข้อมูลที่ได้ไปวิเคราะห์ หรือเปรียบเทียบข้อมูลจากร้านค้าต่างๆ ที่สำรวจ เพื่อนำมาตัดสินใจว่าจะซื้อสินค้านั้นหรือไม่ ในด้านการพยากรณ์ การพยากรณ์เกี่ยวกับฝน โดยอาศัยข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งใช้ข้อมูลทั้งในอดีต และปัจจุบัน ตลอดจนวิธีวิเคราะห์ทางสถิติศาสตร์เข้ามาช่วย ทำให้สามารถคาดเดาสถานการณ์ล่วงหน้าได้ว่าฝนจะตกหนักหรือไม่ ในด้านชีวิตประจำวัน สามารถจดบันทึกรายรับรายจ่ายในแต่ละเดือน เพื่อใช้ในการวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้จ่าย ซึ่งจะช่วยให้สามารถปรับวิธีการใช้จ่ายเงิน และควบคุมค่าใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จะเห็นว่าสถิติศาสตร์มีความสำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบัน ซึ่งมีข้อมูลข่าวสารมากมายอยู่รอบตัวเรา เราจึงจำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเครื่องมือและกระบวนการทางสถิติศาสตร์ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ และสามารถแปลความหมายโดยไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย หรือความเข้าใจคลาดเคลื่อนได้ในภายหลังนะคะ นอกจากนี้เรายังต้องมีความรู้ทางสถิติศาสตร์ที่จำเป็น เพื่อให้สามารถสังเกตเห็นข้อมูลที่เป็นเท็จ หรือทำให้เข้าใจผิด และตระหนักถึงข้อมูลที่บิดเบือนไปจากความเป็นจริง รวมทั้งสามารถวิเคราะห์ได้ว่าค่าสถิติ แผนภูมิ กราฟ หรือการนำเสนอข้อมูลต่างๆ มีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด ก่อให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือไม่ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ผลการสำรวจความคิดเห็นของนักเรียนที่มีต่อการไปโรงเรียน เมื่อพิจารณาอย่างผิวเผิน ผลสำรวจดังกล่าวอาจจะดูปกตินะคะ แต่ถ้าพิจารณาให้รอบคอบแล้วจะพบว่าข้อมูลดังกล่าวไม่ได้บอกรายละเอียดในการสำรวจ อย่างเช่นจำนวนนักเรียนทั้งหมดที่ไปสำรวจ และก็เมื่อนำร้อยละของความคิดเห็นทั้งหมดมารวมกัน ก็จะไม่เท่ากับ หนึ่งร้อย ดังนั้นจึงยังไม่สามารถสรุปได้ว่าข้อมูลดังกล่าวน่าเชื่อถือหรือไม่ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นค่าที่มักพบในการรายงานทั่วไปนะคะ อย่างเช่น ได้มีการรายงานว่าพนักงานของบริษัทมีเงินเดือนเฉลี่ย สี่หมื่น บาท หลายคนอาจจะตีความว่าพนักงานส่วนใหญ่ของบริษัทนี้มีเงินเดือนประมาณ สี่หมื่น บาท แต่เมื่อพิจารณาข้อมูลเงินเดือนของพนักงานทั้งหมดตามที่ได้แสดงในตาราง จะพบว่ามีพนักงานเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่มีเงินเดือนเท่ากับค่าเฉลี่ย ในขณะที่พนักงานส่วนใหญ่มีเงินเดือนอยู่ในช่วง หนึ่งหมื่ ห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งเงินเดือนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยประมาณครึ่งหนึ่ง และมีพนักงาน สี่ คนเท่านั้นที่มีเงินเดือนเกินค่าเฉลี่ย การนำเสนอข้อมูลด้วยค่าเฉลี่ยเลขคณิตจึงไม่เหมาะสมในการอธิบายภาพรวมของตัวอย่างนี้นะคะ เนื่องจากอาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนได้ โดยเฉพาะในกรณีที่ขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสถิติศาสตร์ เรามาดูตัวอย่างการนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิแท่งกันบ้างนะคะ จากแผนภูมิแท่งนี้ ถ้าพิจารณาจากความสูงของแท่ง ซึ่งแทนรายได้ จะเห็นว่ารายได้ของบริษัทในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีค่าประมาณ สาม เท่าของรายได้ปีก่อนหน้า แต่ถ้าพิจารณาแกนตั้งของแผนภูมิแท่งแล้ว จะเห็นว่าระยะไม่ได้เริ่มจากศูนย์ จึงอาจจะทำให้เข้าใจผิดว่ารายได้ของบริษัททั้งสองปีแตกต่างกันมาก ทั้งที่จริงแล้ว รายได้ของบริษัทในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าเพียง สองจุดแปด ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ สี่จุดสี่สอง เท่านั้น ดังแสดงด้วยแผนภูมิแท่งนี้นะคะ ในทำนองเดียวกัน การปรับระยะบนแกนนอน ก็อาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนได้นะคะ อย่างเช่น การนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิเส้น ดังรูปนี้นะคะ จะเห็นว่ากราฟมีลักษณะใกล้เคียงเส้นตรง อาจจะทำให้เข้าใจผิดว่ายอดขายของบริษัทเพิ่มขึ้นในอัตราที่สม่ำเสมอตลอดปี แต่ถ้าเราปรับระยะห่างระหว่างเดือนต่างๆ บนแกนนอนให้สอดคล้องกับช่วงเวลาที่แท้จริง ก็จะได้แผนภูมิเส้นดังรูปนี้นะคะ จากกราฟก็จะเห็นว่าที่จริงแล้วยอดขายของบริษัทไม่ได้เพิ่มขึ้นในอัตราที่สม่ำเสมอตลอดปีเลยใช่ไหมคะ จากตัวอย่างทั้งหมดนะคะที่ได้พูดไว้นะคะ จะเห็นว่าความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสถิติศาสตร์เบื้องต้นเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ทั้งสำหรับผู้นำเสนอข้อมูล เพื่อให้สามารถนำเสนอภาพรวมที่ถูกต้องเป็นประโยชน์ต่อสังคม และสำหรับผู้ใช้ข้อมูล เพื่อให้สามารถวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารที่พบตามสื่อต่างๆ ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้ ตลอดจนรู้เท่าทันสื่อเหล่านั้นว่ามีความน่าเชื่อถือเพียงใด หรือมีจุดมุ่งหมายแอบแฝงหรือไม่ มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ก็อยากจะให้นักเรียนทุกคนนะคะ ได้ทบทวนนะคะ ในสิ่งที่ไม่เข้าใจนะคะ ย้อนดูไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะฝึกฝนนักเรียนนะคะ ในเรื่องของสถิติศาสตร์มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วพบกันในโอกาสต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ